รายงานผลการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสำนักงานกศน.จังหวัดอ่างทอง ด้านที่หนึ่ง การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย หนึ่ง สร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา และป้องกันจากภัยคุกคามในชีวิตรูปแบบใหม่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มอบนโยบายการจัดการศึกษาของสำนักงานกศน.ในการประชุมชี้แจงจุดเน้น และแนวทางการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เน้นย้ำการสร้างความปลอดภัยในหน่วยงาน และสถานศึกษา การให้ความสำคัญกับการป้องกันยาเสพติด โดยมีการกำกับดูแลหน่วยงานตนเองให้เป็นไวท์โซน สถานศึกษากศน.ปลอดสารเสพติด มีการขับเคลื่อนกิจกรรมดังนี้ วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการมอบธง และกล่าวคำปฏิญาณตน ประกาศเจตนารมณ์ เป็นสถานศึกษาสีขาวไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอาวุธปืน ร่วมกันเดินรณรงค์ ประชาสัมพันธ์ สร้างความตระหนักแก่ครู นักศึกษาและประชาชนทั่วไป จัดกิจกรรมประถมนิเทศนักศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอดแทรกเนื้อหาไวท์โซน สถานศึกษากศน.ปลอดยาเสพติด มีการสุ่มตรวจสารเสพติดนักศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน ผลการสุ่มตรวจไม่พบสารเสพติด สำนักงานกศน.จังหวัดอ่างทอง ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอ่างทอง ตามโครงการขับเคลื่อนการดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษาจังหวัดอ่างทอง เพื่อดำเนินงานตรวจสอบระบบไฟฟ้า และตรวจสภาพรถรับส่งนักเรียน อีกทั้งดำเนินการประเมินสุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้เรียน สอง สร้างภูมิคุ้มกันการเรียนรู้ในสังคมออนไลน์ สำนักงานกศน.จังหวัดอ่างทองได้ประชาสัมพันธ์แนวทางปกป้องคุ้มครองเด็กจากภัยออนไลน์ ผ่านทาง e-Office เพื่อเป็นแนวทางให้สถานศึกษาในสังกัดทราบ และนำไปใช้เป็นข้อมูลในการจัดทำกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต การจัดกระบวนการเรียนรู้ เรื่องรู้เท่าทันสื่อ และมีทักษะในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ด้านที่สอง การยกระดับคุณภาพการศึกษา หนึ่ง พัฒนาและบูรณาการกระบวนการจัดการเรียนรู้ และวัดประเมินสมรรถนะสู่การปฏิบัติในชั้นเรียน สำนักงานกศน.จังหวัดอ่างทอง จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้านวิชาการ กิจกรรมพัฒนาวิชาการ โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษา โดยผลการดำเนินงานที่ผ่านมา สำนักงานกศน.จังหวัดอ่างทอง ได้ผลการสอบ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร ร้อยหกสิบห้า ผ่านเป้าหมายขั้นสูง สอง พัฒนาทักษะดิจิทัลและภาษาคอมพิวเตอร์สำหรับผู้เรียนทุกช่วงวัย สำนักงานกศน.จังหวัดอ่างทอง จัดโครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน กิจกรรมอบรมประชาชนหลักสูตร Digital Literacy และหลักสูตรการค้าออนไลน์ กลยุทธ์การตลาดเชื่อมโยงจากออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อให้นักศึกษาประชาชนที่เข้าร่วมโครงการมีความรู้ความสามารถด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ สามารถนำไปต่อยอดอาชีพเพื่อสร้างรายได้ สาม การพัฒนารูปแบบการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมืองและศีลธรรม ได้พัฒนาหลักสูตรวิชาเลือก อ่างทองเมืองน่าอยู่ เพื่อให้นักศึกษารู้จักประวัติศาสตร์ของจังหวัดอ่างทอง และก่อให้เกิดความรักความภาคภูมิใจในจังหวัดของตน สี่ ปรับโฉมศูนย์การเรียนรู้ให้มีรูปลักษณ์ที่ทันสมัยสวยงาม ร่มรื่น จูงใจให้เข้าไปใช้บริการ ได้จัดประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้าง กศน.ตำบล ให้เป็นประโยชน์ต่อการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยในชุมชน โดยปัจจุบันจังหวัดอ่างทองได้รับคัดเลือกให้เป็น กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม แล้ว จำนวน ยี่สิบแปด แห่ง ห้า พัฒนาระบบการประเมินคุณภาพสถานศึกษา จัดโครงการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อติดตามตรวจสอบและประเมินคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา พร้อมทั้งให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา การจัดการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษา และในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานศึกษาในสังกัด ได้ผ่านการประกันคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ ได้แก่ กศน.อำเภอไชโย และ กศน.อำเภอสามโก้ ด้านที่สาม การสร้างโอกาสความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย หนึ่ง พัฒนาระบบสารสนเทศ นักเรียนรายบุคคล เป็นฐานข้อมูลในการส่งต่อเพื่อป้องกันเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน โดยผลการติดตามการขับเคลื่อนนโยบายเร่งด่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โครงการพาน้องกลับมาเรียน ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ได้มีการติดตามผู้เรียนในกลุ่มเป้าหมายจำนวน ห้า คน มีผลการติดตามดังนี้ กลุ่มเป้าหมายจำนวน ห้า คน ได้กลับมาเรียนที่ กศน.อำเภอเมืองอ่างทองจำนวน หนึ่ง คน กศน.อำเภอโพธิ์ทองจำนวน สอง คน และ กศน.อำเภอสามโก้จำนวน สอง คน โครงการกศน.ปักหมุด ได้ให้สถานศึกษาดำเนินการสำรวจ และจัดทำฐานข้อมูล กลุ่มเป้าหมายคนพิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ที่ยังไม่เข้าสู่ระบบการศึกษาในระบบคาเปอร์ และวิเคราะห์ข้อมูลความต้องการของกลุ่มเป้าหมายคนพิการได้ พบว่ากลุ่มเป้าหมายจำนวน สามร้อยสิบเก้า คน และได้นำกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับการพัฒนาส่งต่อเข้าสู่ระบบการศึกษาก่อนเปิดภาคเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน สอง พัฒนาทางเลือกที่หลากหลายให้ผู้เรียนกลุ่มเป้าหมายพิเศษ กลุ่มเปราะบางและนีด ได้จัดการเรียนการสอนให้ผู้พิการโดยการส่งหนังสือ ใบงาน ใบความรู้ ไปให้ถึงบ้าน และช่วยสอนแบบตัวต่อตัว ในกรณีที่นักศึกษาสามารถใช้สื่อดิจิทัลได้ ครูผู้สอนจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อโซเชียลต่างๆ และในส่วนนักศึกษาปฐมวัย และนักเรียนระดับประถมศึกษาได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในโรงเรียนทุกตำบลของจังหวัดอ่างทอง เพื่อสร้างความรู้และเสริมทักษะความคิดสร้างสรรค์ให้แก่นักเรียน ด้านที่สี่ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน หนึ่ง การพัฒนาสมรรถนะอาชีพ โดยการ Reskill Upskill และ New Skill สร้างช่องทางอาชีพครอบคลุมผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย รวมถึงผู้สูงอายุ ได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โดยการจัดฝึกอบรมอาชีพ สอง รูปแบบคือ แบบกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง และแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบ ชั่วโมงขึ้นไป ซึ่งสำนักงานกศน.จังหวัดอ่างทอง ได้ดำเนินการประกวดผลิตภัณฑ์สินค้าบริการกศน.พรีเมียม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากการจัดฝึกอบรม โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน และสำนักงานกศน.จังหวัดอ่างทอง ได้ประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ในหลายช่องทางได้แก่ หนึ่ง ผ่านรายการโทรทัศน์ รายการเรียนนอกรั้วออกอากาศทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ อี ที วี นำเสนอเรื่องของการจัดกิจกรรมพัฒนาอาชีพ ผลิตภัณฑ์ผักตบชวาจากท้องนาสู่สากล และความร่วมมือในการจัดการศึกษาสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุของกศน.อำเภอเมืองอ่างทอง ณ ศูนย์เรียนรู้บางตาแผ่น ตำบลคลองวัว อำเภอเมืองอ่างทอง รายการคนไทยหัวใจเดียวกัน ออกอากาศทางททบห้า ณ ศูนย์ตุ๊กตาชาววัง บ้านบางเสด็จ อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง เพื่อประชาสัมพันธ์ส่งเสริมอาชีพ การทำตุ๊กตาชาววัง ในพื้นที่อำเภอป่าโมก สอง จัดนิทรรศการ ร่วมจัดนิทรรศการด้วยรักแห่งแผ่นดิน With Love of the Nation เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยนำผลิตภัณฑ์มาแสดงได้แก่ ตุ๊กตาชาววัง สีครามธรรมชาติย้อมผ้า การปักผ้าชุดเครื่องโขน การปักผ้าแบบต่างๆ การเพ้นลายเครื่องเซรามิก และผลิตภัณฑ์กล่องบุผ้า ลายขอพระราชทาน และลายไทย ร่วมจัดนิทรรศการสัปดาห์สร้างสุข กศน.สร้างงานสร้างอาชีพ โดยนำผลิตภัณฑ์กล่องบุผ้าลายไทย กระเป๋าบ้านสีบัวทอง ผลิตภัณฑ์จักสานไม้ไผ่ สอง ส่งเสริมสนับสนุน พัฒนากำลังคน เพื่อการมีงานทำ บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงาน องค์กรและสถาบันสังคมอื่น นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อ หลังจบการศึกษาภาคบังคับ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน เพื่อฝึกทักษะด้านอาชีพ และผ่านการฝึกในสถานประกอบการจำนวน ห้า คน ร่วมกับกอรมนจังหวัดอ่างทอง จัดโครงการขยายผลอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อสร้างอาชีพให้กับมวลชน ณ กศน.อำเภอไชโย โดยสนับสนุนการจัดซื้อวัสดุครุภัณฑ์สำหรับส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนในชุมชน ด้านที่ ห้า การส่งเสริมสนับสนุนวิชาชีพครู บุคลากรทางการศึกษา และบุคลากรสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ หนึ่ง ขับเคลื่อนการประเมินวิทยาฐานะตามระบบ ดี พี เอ ได้จัดโครงการอบรมพัฒนาบุคลากรในการจัดทำและประเมินผลข้อตกลงในการพัฒนางานตามหลักเกณฑ์และวิธีการ ว พี เอ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ศึกษานิเทศ ครู มีความรู้ความเข้าใจ จัดทำแบบข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ และจัดทำเก็บแบบประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงได้อย่างมีคุณภาพ สอง พัฒนาสมรรถนะทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ได้จัดโครงการส่งเสริมและพัฒนาครู ด้านระบบการศึกษาออนไลน์ เพื่อพัฒนาบุคลากรในสังกัดให้มีความรู้และทักษะเกี่ยวกับการจัดทำบทเรียน สื่อการเรียน สำหรับใช้ในการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ให้กับครู และบุคลากรที่สนับสนุนการจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพ ด้านที่ หก การพัฒนาระบบราชการ และการบริการภาครัฐยุคดิจิทัล หนึ่ง ขับเคลื่อนการพัฒนาระบบราชการ สี่จุดศูนย์ และการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาเป็นกลไกหลักในการดำเนินงาน มีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการบริหารจัดการในฝ่ายต่างๆ ดังนี้ ระบบสารสนเทศการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระบบทะเบียนนักศึกษาสายสามัญ ไอ ที ดับเบิลยู ห้าหนึ่ง ระบบบริหารการจัดสอบ การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ระบบสารสนเทศการศึกษาต่อเนื่อง ระบบ ซี สมาร์ท อ่างทอง ระบบสารสนเทศการศึกษาตามอัธยาศัย ระบบเชื่อมโยงแหล่งการเรียนรู้ ระบบสารสนเทศภายในสำนักงาน ระบบ e-Office การรับส่งหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ระบบ e-Budget การบริหารการจัดสรรงบประมาณ ระบบ อี ซี ดอส ระบบติดตามเอกสารการเบิกจ่าย ระบบฐานข้อมูลการบันทึกการเบิกจ่าย ฎีกา เงิน ระบบ อี จี พี ระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ และระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ระบบการบริหารจัดการฐานข้อมูล